ต้องรีบกันนิดนึงแล้วนะคะ เห็น อาคารที่มีลูกกลมๆแดงๆอยู่ด้านบนไหมคะ อันนั้นคืออาคารหอดูดาวที่เราจะขึ้นไป เดินขึ้นเนินไปตอนนี้เวลาสี่โมงแล้ว ที่นี่ บ่ายสี่โมงครึ่งจะปิดนะคะ แล้วก็อยู่ได้จนถึงห้าโมงเท่านั้นพอดีว่าเพลินกับบรรยากาศรอบๆไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า มีอะไรให้ดูตลอดทางเลยสวยมากๆ อันนี้ยังสวยเลยอะ คนโหลอะเดี๋ยวลงมาถ่ายใหม่นะ แล้วก็ เมื่อเดินขึ้นไปบนเนินแล้วนะคะ มองลงมาจะเห็นบ้านของ เอ่อเป็น Queen's House นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าหญิงแห่งเดนมาร์กค่ะ แต่ตอนหลังก็ได้มา เป็นพระราชินีของอังกฤษแล้ว เพราะว่าได้อภิเษกสมรสกับ King James นั่นเองนะคะ ขอเดินต่อก่อนนะ รีบ เดี๋ยวไม่ทัน ใครจะมาก็อย่ามัวเพลินแต่บรรยากาศข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วค่อย ลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะ